น้องพิวเปล่า เออ น้องพิว
น้องพิว
เป็นคนที่ไหนบอกเขาหน่อย เอฟ ซี ถามมา ครับพี่น้องมาท่องมาถึงสนามตะกร้อเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ฝนตกพอไปปล่อยครับพี่น้องตกเมื่อกี้เองครับ ตอนนี้เวลาจังโมงวะสิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานกำลังกวาดกวาดอยู่ครับพี่น้อง ขยันหน่อยขยันหน่อยเอ้ยแข็งตีนแข็งมือเขาจะได้ตังค์วะถ้าแข็งอื่นน่ะเสียเงินหน่อยวะ สนามบอลพี่น้อง ถูกัน สวัสดีครับเจ้าวัด คนรอสมานหัวเปียก จะจอยบ้านมึงย่อม โอ้ยไอ้แต่ความรอเนี่ยเนียวเนียวสวัสดีครับน้องเนียว
เดี๋ยวพี่นาปอไป
ปกติห้องได้น้องเนียวซื้อแท้เพิ่นซื้อยังก็บอกมา น้องพิวเปล่า เออ น้องพิว
น้องพิว
เป็นคนที่ไหนบอกเขาหน่อย เอฟ ซี ถามมา
เป็นคน เมียนมา
เป็นคนเมียนมา เออเพิ่นว่า
โคมอน
อยู่ทุกที่อยู่ไสก็เป็นคนคือกันว่า <laughs> ครับพี่น้อง โอ้ยทีมงานว่าขยันขันแข็งกันว่า อันนั้นครับพี่น้องเศร้าม่อนเนาะครับพี่น้องเมียนมาเมียนมาเอาคลิปนี้เอาไว้สักนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ